อ่า สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะครับ อี พี สองครับ เปิดเซิร์ฟใหม่วันนี้นะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ผมบอกว่าจะมาถึงตรงบอสโลกนะครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็กดข้ามคำแนะนำนะครับ ไป แล้วกดบอสโลกนะครับ ไปตีบอสหกสิบ มันจะเป็นการสอนนะ บอสตัวแรกเนี่ย พอเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีตัวอื่นอ่ะ ตายห่าหมดเลย แล้วเหลือบอสหกสิบไว้ให้เราเข้ามานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เข้ามาตีบอสแล้วก็ออกครับ ตอนนี้ผมมีเวลา สิบห้า นาที เดี๋ยวคลิปนี้จะพาโม้เนาะ อืม โม้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าดันนะ อี เอ็กซ์ พี ให้หมดเลย เพราะว่าอะไรครับ ตอนเราเปิดเซิร์ฟมาใหม่ เราจะได้นกฟรี ได้นกฟรีมา ตอนนี้เหลือ สิบสี่ นาทีแล้ว ผมเข้าได้ประมาณ สาม ครั้งก็ สามสามเก้า นะครับ เก้า นาทีนะครับ ซึ่งใช้นกฟรีตัวเนี้ยให้มันคุ้มนะครับ แล้วก็เอาตังค์ไปซื้อนกแดงเนาะ ในช่วงแรกนะครับ ถ้าคุณไม่ได้สนโลกอยู่แล้วอ่ะ คุณมาแบบอย่างผมเนี่ย มาเล่นวันสองวันแล้วก็เลิกเล่นนะครับ อืม ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเวลนะครับ เราเอาพลังเน้นพลังเดี๋ยว เอามาเถียงไอ้พวกเกรียนๆนะ อืม คือคนที่โดนลาดบอส โดนแย่งบอสอะไรเนี่ย ผมเข้าใจความรู้สึกนะ ที่ต้องออกมาแบบ ออกมาแบบ ระบายความรู้สึกอะครับ อืม เพราะว่า มันก็ตีมานานเนาะ บางทีบางตัวเราพลังน้อยๆเนี่ย เรากว่าจะตีมันตายเนี่ย โอ้โห โทรศัพท์แทบไหม้อะ เปิดทีสิบยี่สิบนาทีอะ แล้วโดนลาดไปอีกนะครับ มันก็จี๊ดนะฮะ และสิ่งเหล่านี้นะฮะ มันทำให้ผมเคยโดนมาหมดแล้วครับ ทุกรูปแบบอะครับ ที่ทำกันได้อะ ผมโดนมาแทบจะครบทุกรูปแบบแล้วนะครับ ความเกรียนอะไรเนี่ย ผมเข้าใจหมดนะว่ามันจะเกรียนกันยังไงนะครับ อ่ะ ผมสอนนะครับ สัตว์ขี่จำกัดเวลา ใช้แล้วบวกแค่ สองพัน ประมาณ สองพัน สอง สองสามพัน สี่พัน ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นนะ เพราะมันจำกัดเวลา คุณขายเอาเงินดีกว่า เนี่ย ได้ร้อยตำลึง ขายแม่มเลย แล้วที่ผมบอกอ่ะ อันนี้ขั้นสี่ใช่ไหม อันนี้ยี่สิบ ตอนนี้มันตีบวกสิบ พอคุณใส่ขั้นสี่ คุณก็จะตีบวกหมวกได้ เห็นปะ อ่า เนี่ย คุณก็ตีได้ ตีไป คลิปนี้ ก็เดี๋ยวชวนคุยครับ ไม่มีอะไร นะครับ อ่ะผมจะพามาดูผมไปเจ็ดสิบแล้วผมจะพามาดูเซิร์ฟเนี้ย ว่า เขาเล่นอาชีพอะไรกัน มี วี พี แล้วกี่คนนะเวลานี้ ดูดหอยคนหนึ่งครับ เล่นทวนครับ วี พี คนนครสวรรค์หรือเต้ย นินจาครับ คนที่มีสร้อยขั้นสี่ตอนเริ่มเกมทันทีเนี่ยเห็นไหมครับ สร้อยขั้นสี่ เริ่มต้นทันที อ่ะคนนี้มีไหมดูถอยมีไหม ดูถอยก็มีครับ อ่ะเกมเนี้ยสร้อยเริ่มต้นอ่ะ มันขั้นอะไร สร้อยขั้นสี่แต่ขั้นสี่จะไม่มีสามดาวนะ สร้อยขั้นสี่ ผมว่าน่าจะมีแค่กิจเติมอ่ะเดี๋ยวตอนเวลเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกที เพราะว่าเขาหากันมายังไงทำไมเขามีสร้อยกันเร็วจังทั้งที่เกมเนี่ยอัตรา drop อะ drop สร้อยแต่ละวงเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ย มันช่างยากช่างเย็น ซะเหลือเกิน นี่ครับ ไม่ยากครับเพียงคุณมีเงินน่ะ กิจกรรมเปิดเซิร์ฟรื่นเริงครับ และเข้ามาเติมสะสมนี่เขาเติม หนึ่งพันยี่สิบ ตำลึงขึ้นไป หรือ หนึ่งพันยี่สิบ ตำลึงเป๊ะๆเขาก็จะได้แหละครับสร้อยสี่ซึ่งสร้อยสี่เนี่ย อันนี้ผม confirm เลยแล้วกัน หาไม่ได้ครับจากในการฟาร์ม นะครับ กิจนี้เท่านั้นครับ อืม เวลต่อครับ ผมก็ไม่ได้สนใจนะ เวลไปเรื่อยๆครับ อืม ช่วงนี้ก็จะเสียเวลานะครับ จริงๆก็ไม่ไม่มีอะไรก็ เราก็ ทิ้งจอไว้ก็ได้ครับ อืม ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟที่เห็นนะมีอยู่สองคนนะครับที่เปิดเติม วี ไอ พี กิจกรรมชั่วคราวนะ สอบขุนนางเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นน่ะ ตอนเที่ยงให้คุณเข้ามาเล่นด้วยนะ ตอนที่แข่งเวลกันนะ สอบขุนนางก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ แอล วี ขึ้นเยอะนะครับ เอาเป็นว่าคุณห้ามพลาดกิจกรรมเลยแล้วกันนะ แล้วผมก็จะมาขอบ่นนิดนึงก็คือว่า ในเกมเนี่ย ถามว่าความเหนื่อยของการเล่นยงฮีโร่คืออะไร หนึ่งครับ คุณเห็นกิจกรรมปะ เยอะไปหมดเลย ถ้าคุณมีธุระสักวันหนึ่งอะ แล้วคุณไม่ได้เป็นสายเติมด้วย คุณเป็นสาย วี สี่ แล้วก็ไม่เติมแล้วอะ หรือคุณไม่มี V เลยอะ อันนี้ยิ่งหนักเลยอะ เพราะว่าเมื่อคุณพลาดกิจกรรมอะ วันหนึ่งไปอะ หนึ่งคือคุณพลาดการหาหินอัพเซต ชุดเซต สองคือคุณไม่ได้เวล สามคือบอสโลกคุณไม่ได้ตี บ้านบอสคุณไม่ได้ขึ้นไปหาของ เวหาคุณไม่ได้เข้าไปหาเกาะใน ถูกไหมฮะ แล้วการที่คุณมีเซตอีกสองวันคุณคำนวณและอีกสองวันคุณจะมีเซต แต่คุณต้องเลื่อนไปสามวันสี่วัน และคุณโดนที่คนที่เล่นตลอดทุกวันเล่น คุณก็ตามไม่ทันนะ เกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมแบบ Open World ที่แบบว่าพลาดกิจวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังไม่สายยังไม่ได้ทิ้งห่างกันมากใช่ไหมครับ แต่เกมเนี้ยแค่คุณพลาดเล่นสักวันหนึ่งอ่ะ หรือคุณมีเวลาเล่นน้อยๆอ่ะ คุณก็เสียเปรียบแล้ว อืม มันมีคำว่าเสียเปรียบอยู่อ่ะ คนเขาก็เลยเบื่อกัน คือคุณต้องอึดขนาดไหนอ่ะ ผมบอกว่าสมมติว่าคุณเล่นสองเครื่องอย่างผมใช่ไหมตอนเนี้ย แล้วที่ผมเคยแชร์ไปที่ก่อนๆว่า คุณให้ตัวรองคุณอ่ะ หาของคุณคิดดูนะ กิจกรรมทุกอย่างอ่ะ เนี่ย แค่คุณตีบอสโลกวันละสามตัว และตัวหนึ่งอะมันรีเท่าไหร่ มันรีเป็นชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง แล้วในเซิร์ฟคุณมีเป็นสิบคนน่ะ แย่งบอสกันน่ะ พอคุณจะ login เข้าตัวนู้นไปตีตัวนี้ พลังมันก็น้อยด้วยตัวรองถูกปะ พอคุณจะเล่นหมดกิจกรรมอ่ะ วันหนึ่งไม่พอที่ผมบอกอ่ะ อืม วันหนึ่งไม่พอจริงๆครับ เนี่ย แล้วเขาท้อ คือไม่ใช่เขาว่าเขาท้อนะ ไอ้เขาเนี่ยคือผมนี่แหละท้อ ผมมีธุระเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมเนี่ย ผมรู้สึกเซ็งแล้ว รู้สึกแบบไม่ทันอ่ะ ไม่ทันเพื่อนแล้ว สองสามวันยิ่งแล้วเลย เวลามีไปเข้าค่าย เวลาไม่ต้องไปต่างจังหวัดต้อง คุยงานตลอดนะ จะเล่นเกมทั้งวันเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ นะก็เป็นอีกปัจจัยที่ เกมนี้ไม่เหมือนชาวบ้านคือมันเป็นเกมที่ต้องเล่นตลอด กิจกรรมพลาดไปเสียโอกาสยิ่งเวลสูงๆอ่ะ กิจกรรมอะไรพวกนี้ประลงประลองเนี่ยถามว่ามันเสียโอกาสยังไง ประลองครับราชันใช่ไหม อ่ะเรามาดูตรงไหนพรีวิวยศอันนี้ก็เป็นยศนะครับยศมากสุดยศน้อยสุด ตรงเนี้ยซื้อได้ห้าครั้งนะหลายๆคนไม่รู้ อย่าลืมซื้อกำลังพวกคุณอะ ร้อยตำลึงเนี่ยเป็นร้อยตำลึงผูกนะ ยิ่งมีโอกาสลงเยอะ ก็ยิ่งได้แต้มสูงแต่ว่าถ้าลงแล้วแพ้ ก็ติดลบเยอะกว่านะครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่ารางวัลเข้ามาที่รางวัลแต้มถามว่า สมมุติว่าวันนี้มีกิจกรรมประลอง ส่วนตัวก็คือประลองราชันใช่ไหม แล้ววันนี้ผมไม่ได้ลงสมมุตินะผมพลาดลง ผมจะพลาดอะไรครับ อันดับที่หนึ่ง ได้ตัวนี้ บวกคีสองร้อยบวก กันคีสองร้อยเตตัสรวมทั้งหมดบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังลบเพิ่มทีสี่พัน อันเนี้ยถือว่าดีนะครับ บวกเป็นหมื่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อต่อ ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ เอช พี บวก อี วา บวก status รวมบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะ status รวมอ่ะ เงินแปดร้อยสมมุติว่าวันนี้ผมสูสีกับอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองใช่ไหม ผมพลาดวันนี้ผมเผลอตกมาอยู่อันดับสี่อันดับถึงสิบเลย อืม คือไม่ต้องทำมาหากินนะครับ ดูเวลาเฮ้ยมีกิจมายังวะเข้ามาเนี่ยผมมาหล่อนไปเลยอะช่วงนั้นอะติดติดหนักอะครับ ในโลกชีวิตจริงอะแทบไม่ทำอะไรเลยนะ วันๆเฝ้าแต่รอกิจรอกิจกินข้าวก็ไม่อร่อยนะ เนี่ยครับ พลาดวันหนึ่งก็ เสียครับ ทำดีมาทั้งเดือนมาพลาดวันหนึ่งเนี่ย จบเลยอดของอีก ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจบเนี่ยผมจะเข้าไปตี พาไปตีศึก ชั้นหนึ่งเขาก็ตีบอสกันนะผมเข้าน่าจะไปลาดกันไม่ไหวอ่ะ พวกพวกศึกอ่ะอันเนี้ย ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นบัฟอ่ะเป็นบัฟส่วนตัว อืมให้นู่นให้นี่ให้นั่นอ่ะคือทุกคนเท่ากันอันเนี้ยก็คือ เล่นเพื่อไม่ให้เสียเปรียบคนอื่นนะครับ เนี่ย skill เนี่ย ลมปานเนี่ย เนี่ยสามสิบได้ห้าสิบได้เจ็ดสิบได้เก้าสิบได้ ตอนนี้ผมน่าจะได้ประมาณสามปานเนาะปานที่เก้าสิบ ยังไม่ถึงดีนะครับ ก็ตีไปครับ ไอ้เรื่องพวกนี้คุณน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะผมกำลังลังเลว่า ผมจะข้ามไปตอนมีของเลยได้ไหม หรือค่อยๆไปแบบนี้ อืมกำลังคิดอยู่ ว่าจะเอาแบบไหนดี อืม นะครับไม่รู้จะเบื่อกันไหมนะครับ แต่ผมก็เข้าใจนะคนที่อยากจะแกะ การเล่นเลยครับแบบว่า ไม่อยากพลาดตรงไหนไปเลยครับอยากให้เล่นให้เห็นแบบตลอดเลยอะ เนาะผมก็ยังเข้าใจคนแบบนี้อยู่เพราะว่า ผมเองก็เป็นเวลาที่ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปซื้อนะครับ กรอบแชทเนี่ย บวกน้อยไม่ค่อยมีประโยชน์ ผมเข้าใจเพราะว่า อ่ะแค่นี้กันครับมีคนโทรหา มีคนจะเอาทองคำมาให้ผมมา สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหลครับ เอาลำโพงจ่อลำโพงที่ไหนอยู่หรือเปล่าครับ มีใครไหมฮัลโหล ฮัลโหลครับ ไม่อยากจะคุยกับมันนานนะเพราะว่า มันจะเข้ามา ดูดเงินได้นะครับก็ ขอเตือนภัยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามานะครับถ้ามีคนบอกว่าคุณไปทำ ผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ผมมีคติอย่างนี้นะครับว่า สมมุติถ้ามันบอกว่าเราอะค้ายาบ้า ให้โอนตังมาให้มัน หรือว่าเรามีบัญชีม้า นะครับเพื่อที่จะปิดคดีเนี่ยให้โอนตังให้มันให้มันเคลียร์ให้หรือมันเป็นสารวัตรผู้กำกับจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันโทรมานะ ให้คุณนึกอย่างนี้ครับว่า ถ้ากูเลวขนาดนั้นจริงๆอ่ะ กูไปค้ายาบ้ากูเป็นเอเย่นกูไปยักยอกทรัพย์ เอ่อกูไปขโมยที่เขากูไปทำเอกสารตกทำให้อาชญากรเอาเอกสารไปปล้นนะครับ ให้ตำรวจมารวบตัวคุณเลยที่บ้านเลย ถ้าตำรวจไม่มารวบตัวคุณนะแสดงว่า มันก็แค่หลอกคุณนะครับ แต่ถ้าผมคิดนะถ้ามันจริงอย่างในสายที่มันบอกว่าคุณเป็นอาชญากรรมนะ เดี๋ยวไม่นานนะฮะตำรวจก็เข้ามารวบที่บ้านคุณแหละ อย่างนั้นนะชัวร์เลยอันนั้นนะชัวร์แน่ เออแต่ถ้าคุณยังลังเลนะก็อย่างที่คติผมอะครับ ถ้าเราเลวขนาดนั้นอะให้มันมารวบเราเลยหรือถ้ามันจะยึดที่ให้ศาลอะมาหามึงที่บ้านเลย ให้ตำรวจเอาหมายศาลมาที่บ้านเลย เอออย่างนั้นอะ ว่าไปแต่ถ้ามันมาในสายมันหลอกให้เรากลัวนะ คนที่มีชนักติดหลังอะ เออก็ต้องระวังนะครับ อ่ะเล่นเกมต่อครับอย่าไปสนใจ call center นะฮะ อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ค่อยๆเล่นไปฮะ คือจริงๆเนี่ยเราก็สร้างสถานการณ์ได้ว่ะเพื่อนๆ แต่ผมไม่อยากจะสอนเพื่อนๆเกรียนเลยว่ะ อย่างผมใช่ไหม มีตัวหนึ่งกับตัวรองอยู่คนละสำนักใช่ปะ สำนักมันญาติดีกันใช่ไหม เราก็เอาตัวหลักกับตัวรองเรามาหวดกัน อ่ะ ตอนนี้มันมีสองสำนักใช่ปะ อันนี้พูดเบาๆนะ เดี๋ยวมีคนรู้ มันมีแรมเพจ มีนครสวรรค์ มีฮานากาเนี่ย เพิ่งสร้างเลย ถูกปะ ผมเอาตัวแรมเพจ ตีกับนครสวรรค์ แล้วก็ด่ากันใน สำนักหรือ ปั่นในสำนักแล้วก็ด่ากันในโลก เดี๋ยวทีเนี้ยครับ ความร้าวฉานบังเกิดทีเนี้ยหวดกันยับครับ อันเนี้ยก็คือ เป็นสิ่งที่ ไม่ดีนะครับ อืม ซึ่งผมสามารถทำได้นะ ปั่นนะ ซึ่งผมก็ชอบเลยแหละปั่น แต่ว่า เซิร์ฟนี้เราจะไม่ปั่นนะ เราจะหวด คนที่มามีปัญหากับเราก่อนครับ เราจะไม่เริ่มก่อนนะครับ แต่อย่างที่บอกครับผมไม่ได้เติมนะ มันก็จะแบบ ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับ แต่ว่าขอเถียงอะ ผมจะสอนสายฟรีเถียงนะครับ อืม ว่าเราจะเถียงได้ไหม นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เวลไป quest หลักไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวละครครับว่า พลังเท่าไหร่กันแล้ว เอ่อ ตรงนี้มันยังไม่อัปเดตนะ มันก็ยังเป็นสองตัวอยู่ สามสิบสามคนแรกเห็นปะ ตอนนี้ทั้งเซิร์ฟอะ หนึ่งชั่วโมงอัปเดตครั้งหนึ่ง แสดงว่าหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว มีคนเล่นแค่สามสิบสามคน อืม แต่หนึ่งชั่วโมงถัดไปเนี่ย ตอนนี้ วี ไอ พี มีสามคน เพราะเห็นสำนักมีสามอันใช่ปะ หนึ่งสำนักก็คือ Ranger อ่ะ กับสำนักนครสวรรค์ แต่ตอนนี้สำนักอ่ะ มันมีเข้าปั้นมาแล้ว เห็นปะ อ่ะ ผมอยากรู้ อ่ะ ผมดูเลยแล้วกันนะ อย่างที่บอกก็ว่าออกกิวอ่ะมันได้เลย ผมอยากรู้นะ ตอนนี้เลยผมทำไง อ่ะ ตอนเนี้ย ประมุขอะพลังละแสนสาม ประมุขผมเนี่ยแสนสามแล้วมาดู ดูดหอย สามแสนสี่ผมอยากดูเข้าปั้นอะแต่ตรงนี้มันยังไม่อัปเดตผมทำไงอะ ผมก็กดออกสำนักดิ จริงๆไม่ต้องออกก็ได้นะ เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ก่อตั้งแต่ก่อตั้งยังไม่อัปเดตเห็นปะ อ่ายังไม่อัปเดตผมทำไงผมอยากรู้เลยผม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 ร้อนอะ ผมกดออกสำนักครับ แล้วผมเข้าไปเข้าปั้น และผมก็จะได้ นี่ครับ ฟรี อืมเข้าปั้นพังเท่าไหร่ก็ดูครับ แสนหก อยู่ดูคิวสามแล้วกันครับผมคิดว่าคิวสามเนี่ย คนน่าจะเล่นน้อยนะส่วนใหญ่อะ คนเราเลือกเข้าสำนักอะที่คนเยอะๆก่อนเพื่อ ที่จะโปรเทคคุณได้เวลาคุณมีเหลืองนะครับ อืม แต่มันไม่ไม่จำเป็นนะครับ ผมจะเข้าสำนัก ที่คนน้อยที่สุดอะผมจะอยู่สำนักนั้นอะ อืมแล้วผมก็จะรอดูว่า ในสถานการณ์เนี้ย มีใครจะเอาเปรียบผมไหม ที่ผมไม่มี วี ไอ พี ขึ้นบนชื่อนะครับจะไม่ จะไม่ค่อยมีคนเกรงใจนะ เออ แบบสายฟรีอ่ะไม่ค่อยโดนเกรงใจนะครับส่วนใหญ่เขาไปจะไปเกรงใจคนรวยๆนะ เนี่ยครับขอทำกิจสักตัวทีครับ เนี่ย เขาไม่ค่อยสนใจสายฟรีหรอกครับชานมพลังเท่าไหร่ แสนสาม เวลเท่าไหร่ แปดสิบแปด บอสโลกมาแล้ว เวลเอาบ้านบอสมาแล้วเวลเก้าสิบอ่ะผมพาไปดูบ้านบอส บ้านบอสอ่ะมันจะ drop สร้อย เนี่ยเห็นปะมันจะมีสร้อยสร้อยอ่ะหาได้ที่เดียวที่บ้านบอสนะครับ และสร้อยเริ่มต้น ชั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งมี ก็คือขั้นห้าเห็นปะเล็กๆอ่ะขั้นห้า ขั้นสี่ได้จากการเติมเท่านั้นที่ผมบอกคุณอ่ะ อืม ก็ไม่มีอะไรนะทำ quest หลักไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมอัด อี พี สองเท่านี้แล้วกัน นะครับแล้วมาดู อี พี สาม อี พี สามเนี่ย ผมบอกงี้แล้วกันนะผมก็ไม่ไหวอะอัดตลอดอะ ผมจะทำกิจศึกให้หมด อืมทำกิจศึกให้หมดแล้วก็ ทำหลักจนมันขึ้นสีแดงคือทำต่อไม่ได้แล้วก็ไปเปลี่ยนคลาส ทำชงทำชุดเรียบร้อย นะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไปครับ